ສະບາຍດີເນາະ สวัสดีท่านผู้ชมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle With Thanongsack เนาะมื้อนี้เฮาก็ทำตามคำขอเนาะของทุกคนเนาะเฮาก็สิแนะนำแม่หญิงลาวคนนี้เนาะซึ่งเป็นแม่หญิงลาวคนหนึ่งอ่าที่งามแหละเนาะ <laughs> เนาะเราก็อยู่บ้านทำม่วงเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะก็อยู่บ้านเดียวกับข้าพเจ้าเนาะเพื่อสิติดต่อคิวงานเพิ่นนี่บ่ได้ง่าย <laughs> จองคิวเนาะแต่ว่าฮอตผู้หนึ่งเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาถามอ่า น้องเนาะว่าเพิ่นชื่อหยังเนาะเพิ่นตอนนี้เพิ่นเฮ็ดเวียกหยังอยู่เนาะหรือว่าเพิ่นโสดบ่อันนี้ทุกคนก็สิอยากรู้เนาะข้าข้าพเจ้าคิดว่าหนุ่มๆเนาะบ่ว่าจะเป็นหนุ่มๆทางฝั่งไทยหรือว่าหนุ่มลาวเนาะที่ไปอาศัยอยู่อเมริกาเนาะที่ยังโสดเนาะหนุ่มโสดทั้งหลายเนาะก็อยากรู้ว่าเรามีแฟนแล้วหรือบ่เนาะเดี๋ยวเฮาสิมาถามเพิ่นเนาะว่ามีแฟนแล้วหรือบ่เนาะเดี๋ยวเฮาสิขอ Facebook เพิ่นให้เนาะว่าเพื่อทุกคนจะได้แชทหรือว่าอีหยังเนาะ <laughs> อ่ะเอามาพบกับน้องกันเลยเนาะก่อนสิไปเนาะกับฝากทุกคนเนาะที่เขามาเบิ่งคลิปนี้เนาะฝากกดไลค์เนาะกดแชร์หรือว่ากด subscribe เนาะเป็นกำลังใจให้ช่อง Lifestyle ของเราเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาพบกับน้องกันเลยเนาะสบายดี
ສະບາຍດີ
อ่าสบายดีเนาะอ่าก่อนอื่นเนาะเราจะให้น้องแนะนำชื่อเสียงเรียงนามซะก่อนเนาะว่าเพิ่นเป็นอ่าเพิ่นชื่อหยังเนาะอ่าอายุจักปีเนาะอยู่ไสเนาะโอเคน้องชื่อหยังเนาะ
ສະບາຍດີ ນ້ອງຊື່ຕາ
ชื่อแท้ว่าใดน้อง
ຊື່ທິພາວັນ
ชื่อแท้สีทิพวรรณตอนนี้น้องอายุจักปีนะตอนนี้
ແມ່ນ ອາຍຸຊາວເອັດ
เอ่อตอนนี้น้องอายุยี่สิบเอ็ดปีเนาะ
ໂດຍ ແມ່ນແລ້ວ
เอ่อยี่สิบเอ็ดกำลังแบบขึ้นใหม่พี่น้อง <laughs> เนาะอ่ะก่อนอื่นอยากฝากอ่าท่านผู้ชมก่อนนะน้องเป็นคนขี้อายหน่อยๆหนึ่งเนาะเป็นคนเขินๆเนาะอาจจะเว้าเสียงค่อยๆหน่อยเดี๋ยวสิพยายามให้เพิ่นเว้าดังขึ้น <laughs> เนาะอ่าเว้าดังขึ้นโอเคอ่าตะอายุสิบ ยี่สิบเอ็ดปีเนาะ
ໂດຍ
โอ้อายคิดว่าเจ้าอายุสิบแปดได้ <laughs> ยังเด็กแม่นบ่ท่านผู้ชมหน้ายังเด็กน้อยเนาะยังคือเด็กน้อยเเป็นตาแพงเนาะทุกคนแม่นบ่ อ่าเป็นตาแพงเนาะโอเคตะอ่าตอนนี้น้องเรียนจบมเจ็ดแล้วบ่
ໂດຍ ຮຽນຈົບ ມ.เจ็ด ແລ້ວ
จบจักปีแล้วนะ
ຈົບສອງປີແລ້ວ
โอ้จบสองปีแล้ว
ໂດຍ
โอ้อ่าจบมานี่น้องบ่ได้ไปเรียนต่อบ่หรือว่า
ນ້ອງບໍ່ໄດ້ໄປຮຽນຕໍ່
เอ่อแต่ว่าน้องอยู่บ้าน
ຢູ່ບ້ານ
อยู่บ้านเฮ็ดเวียกเรือนเวียกซานจังซั่นว่ะ
ໂດຍ
เตะฝุ่นเนาะ
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ເຕະ
เอ่อ
ກະ
ใส่เกิบอยู่ <laughs> อ่าตอนนี้น้องเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเวียกหยังแม่นบ่
ເຮັດຕັດຫຍິບເດ
อ่าตัดหยิบ
ໂດຍ
อ่าน้องนี่ไปเรียนตัดหยิบจักเดือน
ອ່າ ສອງປີນີ້ແຫຼະເດ
อ่า
ຕັ້ງແຕ່ຮຽນຈົບກະເຂົ້າຮຽນເລີຍ
ตัดหยิบอยู่ไสนะ
ຢູ່ໃນບ້ານດົງ
นำสาวแบนเหรอวะ
ໂດຍ ແມ່ນແລ້ວ
โอ้ตัดเรียนตัดหยิบสองเดือนสองปี
ໂດຍ
ปี
โดยตั้งแต่เรียนจบมา
<laughs> ตั้งเหียเจ้าอ่ะ sorry ขอโทษ <laughs> อ่าเดี๋ยวตัดหยิบสองปีเนาะ
โดย
เอ่อหลังจากนั้นเจ้าก็ตอนนี้เจ้าไปเฮ็ดนำลาวทุกทุกมื้อบ่หรือว่าแนวใด
โดยไปเฮ็ดนำลาวทุกมื้อ
วันจันทร์หาวันศุกร์
โดยแม่นแล้ว
โอ้แปลว่าน้องนี่สามารถตัดหยิบได้ทุกอย่างแม่นบ่
โดย
แบบเป็นแบบใดเป็นผ้าเป็นเสื้อหรือว่าเป็นแบบใด
เป็นซิ่นแล้วก็หยิบซิ่นแล้วก็หยิบเสื้อ
อืม
แบบนี้หั้นนะ
แบบสามารถตัดเสื้อนุ่งเองได้แม่นบ่
โดยแม่นแล้ว
เออสิ้นนี่เป็นสิ้นไหมหรือว่าเป็นสิ้นธรรมดา
ซิ่นไหมซิ่นธรรมดาก็ได้
เออน้องสามารถออกแบบหรือว่าหยิบเสื้อที่แบบแบบสมัยคนสมัยใหม่นุ่งบ่ได้บ่สไตล์แบบว่าแบบสุดราตรีหรือว่าสุดหยังนี่สามารถหยิบได้บ่
ยังยังทำได้
เออยังทันได้อนาคตอาจจะได้เนาะเป็นคนมักออกแบบอยู่บ่ออกแบบเสื้อผ้าออกแบบหยัง
โดย ก็มักอยู่
อืมเพิ่มระดับก็ได้นะอ่ะอ่ะ
ก็มักอยู่
<laughs> โอเคเนาะอ่า <coughs> น้องไปหยิบเนาะเดือนหนึ่งนี่ได้เงินประมาณเท่าใด
อ๋อ เรียนนำลาวก็ให้ลาว บ่ได้ก็เลาให้ซื้อบัตรซื้อเบอร์ก็ได้อยู่ ก็บ่หลาย
อืม
ก็ค่าฟืนค่าไฟก็นำลาวเดะ
ประมาณ เออแม่นละตามไปสอยเนาะ
โดย
แล้วหายประมาณเท่าใดเดือนหนึ่ง
แบบเรียนเอาความรู้ซื่อ
เออพอเราได้มาเฮ็ดมาใช้
โดย
อยู่เรือนมีจักรตัดหยิบอยู่บ่
มี
มีแล้วแม่นบ่
โดย
ซื้อน่าจะซื้อเองบ่หรือว่ามีผู้เอาให้
มีคนซื้อให้ป้า
โอ้มีคนมาตัดอยู่เรือนอยู่บ่
มี มีหลายอยู่
เออก็พอได้มีอาชีพเนาะพอได้เอ่อส่วนหลายเขาจะมาตัดสินตัดหยังแม่นบ่
โดย โดยแม่นแล้ว
อืมมันก็สบายเนาะบ้านเราเขาก็ขี้คร้านออกไปนอกเนาะเขาก็มาแวะ
แม่น
อืมได้เท่าใดนางสมมุติว่าเสื้อตัวหนึ่งนี่น้องไหลเท่าใดถ้าว่าเขามา
โตละแสน
ตัวละแสนกีบ
โดย
โอ้เสื้อไหมนี่บ่
โดยแม่นแล้ว
ถ้าเป็นสิ้นหรือว่ากระโปรงเนี่ยซะ
ซิ่นก็ซาวห้าพัน ผืนหนึ่งซาวห้า
ผืนหนึ่งสหา
คันซับก็สี่สิบพัน
โอ้แปลว่าเขาให้ค่าตัดสี่สิบแม่นบ่
โดย
มื้อหนึ่งนี่แล้วแม่นบ่เวลาตัดนี่แล้วบ่
มื้อหนึ่งแล้วได้อยู่ประมาณสองหรือสามโต
เอ่อมีคนย้องมาอยู่บ่ feedback
ย้องอยู่
เอ่อตัดงามยิบงาม
ตัดงามยิบงามอยู่
<laughs> เนาะถ้าท่านผู้ชมหรือว่าท่านใดต้องการสินเนาะส่งไปไทยหรือว่าไสก็ตามเนาะสามารถสั่งน้องได้เนาะเพราะว่าน้องก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะอยู่บ้านเนาะเออก็ช่วยเหลือเพิ่นเนาะคนลาวก็ได้ที่เขามาเบิ่งเนาะคนลาวที่อยู่ประเทศเฮาเนาะเอออยากได้เสื้อได้หยังก็สามารถสั่งได้เนาะซอยน้องเออตอนนี้อยู่ครอบครัวจักคนนะ
โดย อยู่ อยู่กันบ่ อยู่คุมื้อนี้บ่
อืม แม่น
อยู่ห้าคน
อืม
มีเอื้อยคนหนึ่ง
อืม
เอื้อยเรียน
บ่ติงอะเสียงมันโอเค
เอื้อยเรียนจบแล้วไปอยู่ อยู่อัตตปือ เลาไปเรียนเป็นทหาร
อืม อืม
แล้วก็อ้ายเรียนอยู่สวรรค์
อาเฮียอยู่สวรรค์
แม่นเรียนแต่
ปีนี้จบบ่
แม่น
อืมๆแล้วเจ้าแล้วก็
แล้วก็ข้อย แล้วก็น้องสองคน
สองคนอืมเนาะ อ่าเดี๋ยวเราสิมาถามลึกเนาะเรื่องว่าเราโสดหรือบ่โสดเนาะทุกคนคือสิอยากรู้เนาะอ่ะน้องตอนนี้อ่ะน้องตะเนาะโสดบ่
โดย โสด
<laughs> โสดสนิท <laughs> อ่าโสดเนาะอ่าน้องโสด <laughs> บ่อยากเสือปานใดโสดนี่บ่อยากเสือปานใดเนาะคันงามๆแบบซี้นะคันว่าโสดนี่บ่อยากเสือแม่นบ่ทุกคนคือสิบ่อยากเสือเนาะอ่ะบ่เป็นหยังเนาะอ่ะเดี๋ยวเราโสดหรือบ่โสด <laughs> น้องเขินเนาะอ่ะเดี๋ยวเราสิถามเรื่องใหม่ต่อเนาะโอเคเดี๋ยวเราสิถามน้องต่อเนาะว่าอันคือแบบน้องอยู่นำกันตอนนี้ฮะอยู่นำกันจักคนสามคนแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าเจ้านี่คือเป็นหัวหน้าครอบครัว
แม่น
เอ่อแบบเลี้ยงน้องเนาะแปลว่าเพิ่นอยู่นำสามคนอ้ายน้องเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นก็ได้เสียชีวิตแล้วเนาะยังเหลือแต่พ่อเนาะพ่อเพิ่นก็ไปอ่ามีครอบครัวใหม่เนาะเพิ่นก็อยู่นำกันสามคนเพิ่นก็ตัดหยิบช่วยเหลือครอบครัวเนาะโอเคเปลี่ยนเรื่องเนาะบัดนี้เนาะเราสิมาถามน้องอ่าเราก็พูดไปแล้วว่าน้องโสดหรือบ่โสดเนาะน้องสมมุติว่าน้องมีโอกาสได้รับโอกาสจังซี่ว่าไปตัดหยิบอยู่ในเมืองจังซี้เรียนตัดหยิบนี่น้องสิไปบ่
โดย ก็อยากไปแต่ว่ามันยากครอบครัว
เออแปลว่าต้องดูแลครอบครัวแม่นบ่
โดย
เฮ็ดนาเฮ็ดหยังน่ะช่วยน้องแม่นบ่
โดย
เพราะว่าเพิ่นมีน้องชายสองคนเนาะก็ผู้หนึ่งเรียนจบม เจ็ดละ
จบแล้ว
เออเนาะเพราะว่าก็บ่ได้ไปร่ำไปเรียนกันเนาะ
โดย
เออเนาะเดี๋ยวเรามาถามต่อว่าเออตะเจ้าเคยไปเที่ยวหรือว่าไปหยังประเทศไทยอยู่บ่
บ่เคยไป
บ่เคยไปมุกดาหารเด้แบบใกล้ๆนี่ก็ยังบ่เคยแม่นบ่
บ่เคยไป
เออในอนาคตเนาะถ้าว่าน้องมีโอกาสน้องอยากไปเที่ยวบ่
อยากไป
อืมน้องอยากไปแขวงใดหรือจังหวัดใด
อยากไป อยากไปหมด
อยากไปน้องรู้จักจังหวัดหยังอยู่บ่อยู่ประเทศไทยเพราะอ้ายเคยถามคลิปหนึ่งถามถามเอื้อยนางน้อยว่าเราอยากไปจังหวัดใด
บ่ ข้อยบ่ ข้อยบ่รู้
บ่รู้เลยบ่
บ่เคยไป
กรุงเทพอีหยังนี่รู้จักอยู่กรุงเทพอยู่บ่
จักแต่กรุงเทพ
เออแปลว่าถ้ามีโอกาสไปบ่อ้ายพาไป
ไป
บ่แท้
บ่แท้
<laughs> เพราะมีคลิปหนึ่งข้าพเจ้าเคยถามนางน้อยเนาะว่าอ่าเคยไปเที่ยวไทยบ่เนาะซึ่งว่าน้องตะเพิ่น <laughs> เพิ่นก็อยากไปกรุงเทพเนาะเพิ่นยังบ่เคยไปเนาะเพิ่นคิดว่าถ้ามีโอกาสแบบไปเที่ยวกรุงเทพหรือว่าไปเฮ็ดงานเนาะถ้าถ้าได้ไปแต่ว่าตะน้องมักดารานี่นะเพราะว่าทุกคนคือสิอยากรู้ว่าดาราที่ตะมักนี่แม่นไผเป็นแบบไอดอลหรือเป็นดวงใจ
ณเดชน์
<laughs> เป็นหยังตะขึ้นมานะเด้อ
เลาหล่อเนาะ
เออหล่อเนาะแม่นยิงเด้
แม่หญิงบ่
เออ
คิมเดะ
คิมเบอร์รี่อะวะ
โดย แม่นแล้ว
ไผเอกว่าซั่นน่ะวะ มักเบิ่งหนังอยู่บ่
ก็มักอยู่
หนังอีสานแกเบิ่ง
หนังจบไปเมื่อกี้เดะ
หนังหยัง
อุ้มรักเกมลวงหั้นเดะ
ช่องใด
ช่องวันสามสิบเอ็ด
อุ้มรักเกมลวงหนังตอนเด็กนั่นนะ
อืม ตอนดึก เราบ่ค่อยเบิ่งหนัง
เออ เฮ็ดหยังอยู่แต่ละมื้อ
แต่ละมื้อบ่ ค่ำแล้วก็เว้าโทรศัพท์หน่อยหนึ่งแล้วก็นอน
อ่า นอนนะเฮ็ดกินอ่ะเพิ่นมักณเดชน์เนาะเพิ่นว่าหล่อเนาะทุกคน <laughs> อ่าคือตอนนั้นจะไปขายเสื้อผ้าบ่ปีก่อนก่อนตอนนั้น
ไปขายเสื้อผ้าช่วยเอื้อยแก้ว
เออแล้วนำเข้ามาได้ใส่เสื้อผ้านะ
สวรรค์
สวรรค์เราไปซื้อส่งเป็นเครื่องส่วนหลายเป็นเครื่องไทยหรือเครื่องจีนหรือเครื่องเวียดที่ที่ที่ไปขายตอนนั้น
เครื่องไทย
ส่วนหลายเครื่องไทยเนาะเป็นหยังคือนำเครื่องไทยมาขาย
โดย มันได้ขายดี มีคนลาวนิยม
แบบเขานิยมซื้อเนาะ
แม่น
เออเนาะคือแบบประเทศเราเขาก็มักนิยมเครื่องไทยอยู่แล้วคือที่ฮู้แหละเนาะเคยอัดคลิปไปคลิปหนึ่งเพราะว่าคือเป็นเครื่องสำอางเนี่ยส่วนหลายก็ใช้ของไทยแม่นบ่
โดย โดย
อืมเจ้าก็ใช้ของไทยอยู่บ่เครื่องสำอาง
ใช้อยู่
แบบใดเป็นครีมทาหน้านี่บ่ครีมหรือว่าโลชั่นทาผิว
อืม โลชั่นทาผิว
เออมื้อนี้น้องตะงามเป็นพิเศษเนาะอ่าก่อนอื่นอยากบอกก่อนเนาะน้องตะเนี่ยเราเป็นคนบ่มักปาก <laughs> เราเป็นคนเว้าน้อยเนาะเราอาจจะสิเขินๆแหน่เวลาออกกล้องเนาะแต่ว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวอ่าถ้าว่ารู้จักเราแท้ๆเราจะเว้าหลายแหน่หน่อยหนึ่ง
<laughs>
<laughs> แม่นบ่เออรู้จักแท้ๆเว้าหลายแม่นบ่
แม่น
เอออาจจะเป็นคนแบบสุภาพสตรีนะแบบเฮ็ดกินก็เป็นจังซี่นะเฮ็ดหยังได้เป็นอาหารน่ะ
เฮ็ดเป็นหมดอาหารบ้านเรา
เออทุกอย่าง
ทุกอย่าง
แซ่บบ่
แซ่บ <laughs>
<laughs> แล้วแต่ผู้มักเอาบ่
แม่น
ป้าเฮ็ดเป็นหมดนึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดเป็นหมด
เป็น
กวาดเรือนกวาดซานได้หมด
ได้หมด
ซักเสื้อผ้า
แม่น
ว้าสุดยอดแล้วเวียกไปยิงนี่เฮ็ดได้หมด
เฮ็ดได้หมด
ป้าสุดยอดพี่น้องตบมือเก่งหลายน้องตะถ้าผู้ใดที่แบบได้น้องตะเป็นเพิ่นว่าคู่ร่วมเตียงนอนถือว่าโชคดี <laughs> แม่นบ่ตะโชคดีหลายเนาะอ้ายก็ดีใจเนาะที่ได้มาได้น้องมาสัมภาษณ์มื้อนี้เพราะว่าอ้ายบ่มีผู้สัมภาษณ์ <laughs> มีอยู่ที่อ่ามื้อก่อนก็เอื้อนังน้อยเนาะเขามาสัมภาษณ์ก็ดีใจหลายที่มีแขกรับเชิญงามๆมาสัมภาษณ์นำอ้ายมื้อนี้รู้สึกแนวใดมื้อนี้รู้สึกแนวใดเว้าความรู้สึกแก่ๆเนาะ
รู้สึกเขินอาย
เออ <laughs> เขินอายอะไรยังต่อ
บ่มีหยัง
มีหยังเออคือตาแดง <laughs> อยากฝากหยังบ่ท่านผู้ชมที่เขามาเบิ่งคลิปนี้
บ่มีหยังฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้ายนี่เด้อ
อืม เนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Lifestyle เนาะมื้อนี้เราก็มีน้องพิเศษเนาะน้องตะเนาะถ้าว่าทุกคนต้องการรายชื่อติดต่อ Facebook อีหยังก็ตามเดี๋ยวข้าพเจ้าสิอ่า ติดลิงก์ไว้เนาะเดี๋ยวทุกคนสามารถอ่าเสิร์ชหาได้เนาะ โอเคเนาะมื้อนี้เราก็ขอบใจน้องตะหลายๆ ที่เป็นเกียรติมากับช่อง Lifestyle ของเราเนาะขอบใจหลายๆอ่ะขอบใจน้องตะหลายๆโอเคมื้อหน้าจะเชิญมาใหม่เนาะเพราะว่าน้องตะอาจจะเป็นคนบ่มักปากตามที่เว้าไปเนาะเพิ่นก็เว้าเว้าแบบก็บ่บ่ค่อยเว้าหลายเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เขินอายแน่เขินกล้องแน่เนาะถ้าว่าอยู่กับหมู่เพิ่นอาจจะเว้าหลายกว่านี้
ใจ
<laughs> แม่นบ่เออเนาะอ่ะแนวใดก็ตามเนาะคลิปนี้เราก็จบเพียงเท่านี้เนาะมื้อหน้าเราก็สิมาหาสัมภาษณ์หลายๆท่านเติมเนาะสิหาสาวงามมาสัมภาษณ์เนาะคือแบบงามน้องตาถือแบบได้เกียรติอย่างสูง
แม่น
<laughs> ครับกองเฮา <laughs> เนาะโอเคเนาะทุกคนอ่ะจบเพียงเท่านี้เนาะเว้าหลายยายห่างนะเพิ่นว่าเนาะเดี๋ยวเราก็สิไปกันก่อนเออลืมถามน้องตะพูดภาษาไทยได้บ่
พูดไม่ได้
น้องตะพูดไม่ได้ครับผม <laughs> พูดไม่ได้ปะบ่ได้ปะ
บ่ได้
บ่ได้หักฟังรู้เรื่อง
ฟังรู้เรื่อง
ฟังรู้เรื่องน้องตะเพิ่นเขินนะพูดไม่ได้น้องว่าอย่างเงี้ยเออเนาะตะ <laughs> อ้ายในพูดไทยชัด พูดไทยเก่งอะมี เอฟ ซี ทุกแบบว่า คือแบบอ้ายแบบเฮ็ด YouTube อะนะแต่มี เอฟ ซี เขาเขามาเบิ่งและเขาอ้ายพูดภาษาไทยเด้อ้ายพูดภาษาไทยแบบหลายๆคลิปอ้ายก็เว้าภาษาไทยแม่นบ่พูดภาษาไทยแล้วเขาจะแก้ให้ว่าเขาเปลี่ยน <laughs> ที่สุดระแวงระแวงคนมาแนม <laughs> เนาะโอเคเนาะโอเคจบแล้วเว้าหลายยายห่างโอเคสบายดี สวัสดีครับบ๊ายบาย